ก็เมื่อกี้ปลูก ต้นไม้ไปนะครับ เปลี่ยนกระถางไป จริงๆ ถ้าให้ถูกตามหลักการ เลยเนี่ยคือต้อง เอาต้นไม้ออกจากกระถางแล้วใช่ไหมต้องเอาดินที่อยู่รอบต้นไม้เนี่ยของเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ ให้เหลือแต่ต้นกับรากมันนะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยได้ดูดซึมแร่ธาตุที่ดินใหม่ได้ดีนะครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยรากมันจะเยอะใช่ไหม มันจะเห็นรากฝอยรากอะไรที่มันแบบว่าตายแล้วอะนะครับ ก็ให้เราอาจจะตัดทิ้งก็ได้นะครับ หรือถ้ารากมันยาวมากเนี่ยเราก็คือตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เอาต้นนั้นอะไปผึ่งเอาไว้ให้มันแห้ง ให้แผลมันหายดีก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาลงกระถางไม่งั้นเดี๋ยวมันติดเชื้อมันจะเน่าได้นะครับ แต่คือมันเป็นวิธีการที่ขั้น Advance หน่อยนะครับ แต่ถ้าทำได้ก็จะดีนะ แต่ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นวิธีพื้นๆเลยที่แบบว่าเด็กๆ หรือว่าคุณผู้หญิงนะครับ หรือว่ามือใหม่ก็ทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเลย แต่ถ้าให้ Advance ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่มันก็จะละเอียดแบบนั้นนะครับ บางต้นเนี่ยเราปลูกมาเป็นปีนะ จนคับกระถางใช่ไหม มันในกระถางมันมีแต่รากของมันอะเต็มไปด้วยรากมันเต็มไปหมดเลยนะครับผมเคยล้างเคยอะไรเรียบร้อยนะเอามาแผ่ดูรากมันยาวกว่าต้นอะ5-6 เท่าอะยาวมากเลยยาวจริง คือมันเหมือนกับมันไม่มีดินอยู่แล้วมีแต่รากต้นไม้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เราควรจะเปลี่ยนนะครับ คือผมก็ทำการล้างให้สะอาดเลยแล้วก็ ตัดอย่างที่บอก ครับให้โยมาแล้วเด็กน้อยนะครับ ถ้าจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าจะเปลี่ยนกระถางหรือยังนะ ต้องดูก่อนเลยบางต้นอะรากมันจะทะลุที่รูกระถางออกมาแล้ว แบบนั้นสมควรเปลี่ยนนะครับ หรือต้นไม้มันมีขนาด ขอบกระถางนะครับ ขอบกระถางกับตัวต้นไม้เนี่ยมันอยู่ชิดกันและใกล้กันนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคอ่ะบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอ้ำค่ะ
น้องอ้ำมารีวิวปลูกต้นไม้กระบองเพชร ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ต้นน้องกระบองเพชรน้องอ้ำอยู่นี่ น้องอ้ำจับได้ไหมคะ ทำไมคะ
มาแหลม
มันแหลมมันจะทิ่มนิ้วทิ่มมือแล้วทำไงต่อเจ็บไหม
เจ็
เจ็บอ้ำบอกสิ เด็กๆเด็กๆไม่จับกระบองเพชรนะ พูดดิ
เดี๋ยวจะเพชรนะ
เดี๋ยวจะเจ็บมือ
จะเจ็บมือ
อยู่ห่างๆนะ จ้ะ
นี่ด้วย